สวัสดีครับเฮียวิทย์9 บาทครับวันนี้มารีวิวรถใหม่ประจำสัปดาห์ใครอยากได้รถกระบะ นะฮะที่แต่งซิ่งๆนะฮะสิ่งสำคัญครับเฮียสุวิทย์ใส่ล้อใหม่ยางใหม่ให้ทุกคันนะครับจะเป็นรถตัวเตี้ยนะครับหรือจะเป็นรถไฮเลนเดอร์พรีแลนเนอร์ ทุกรุ่นทุกแบบนะครับสีเลือกได้ล้อแม็กก็เลือกได้ แล้วก็สิ่งสำคัญครับ จัดส่งให้รถสวยทุกคันการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ แล้วก็ best seller ทุกคันนะครับอย่าง All New คันนี้นะครับดาวน์เพียง9 บาทนะครับ ให้ขับฟรี180 วันใส่ล้อแม็ก TE37 นะครับถ้าชอบเลือกลายนี้ถ้าไม่ชอบเอา RPS 1 ไป ถ้าไม่ชอบ RPS 1 เอาเวล6แฉกไป หรือจะเป็น เวลยกก้านนะครับอีกลายหนึ่งแล้วก็สีเป็นสีน้ำเงินแก้วใส่ฝาคาร์บอนให้ นี่นะครับเสน่ห์เฮียสุวิทย์นะครับ คุณอยากได้รถสีไหนแบบไหนแม็กเลือกได้เตี้ยสูงได้หมด แล้วก็อย่างรีโวครับแต่งเป็นหน้าหมูให้นะ หน้าโฉมปัจจุบันหน้าเอ็นที่อย่างนี้ครับใส่แม็กอย่างนี้ครับ แล้วก็คันสุดท้ายนะครับเป็นเกียร์ออโต้เห็นไหมครับใส่ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ให้อย่างนี้เลยครับตัวยกสูงอย่างนี้แต่งดูๆอย่างนี้ครับสิ่งสำคัญครับเรื่องเงินแต่งเท่าไหร่ไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะเฮียวิทย์ขอเงินดาวเพียง
9 บาท
นะเงินดาวเพียง9 บาทนะให้ขับฟรี180
ค่ะ
วันนะครับออกรถวันนี้นะครับไปผ่อนที่เดือน 9 คือเดือนกันยายน
ว้าว
ถ้าอยากรู้ว่าจริงไม่จริงโทรมาที่เบอร์
081-874-3442 ค่ะ 081-874-3442 ค่ะ
081-874-3442 นะครับโปรมาจันซื้อแล้วรวยต้องที่วิทย์9 บาทเฮ้